สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วกับช่อง The Exclusive Motors นะคะ คือวันนี้ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันก่อนเลย วันนี้นะคะไม่ใช่อะไรเราจะไม่ได้มาไลฟ์อะไรกันรถกระบะไม่ใช่วันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำรีวิว ตัวนี้เลยแทน Honda Odyssey นะคะ เป็นรถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ปี 2014 ใหม่มากเป็นรถมินิแวนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันตัวรถกันเลยดีกว่า เดี๋ยวลูกค้าคนไหนที่ชอบรถแบบทรงหรูหราคันนี้แนะนำเลย เพราะว่าดูหรูหราไฮโซมากเอามาไฟนะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็เป็นไฟ LED นะคะ มีพวก daytime running light อะไรครบเลย นี่สวยเงางามมาก ดีไซน์ทรงสปอร์ต ส่วนตรงนี้ค่ะเป็นไฟตัดหมอกมาให้ครบเลย คันนี้ค่อนข้างครบทุกอย่างเลยนะคะ เรื่องระบบไฟอะไรพวกนี้ โอเค เรามาตรงนี้กันเลยดีกว่านี่ เป็นไฟ LED กระจกข้างนะคะ มองเห็นชัดแน่นอนเวลาเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ทุกอย่างนะคะ Honda เขาจะเน้นเรื่องการดีไซน์แบบค่อนข้างสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมาก ขับและออกมากี่ปีคือไม่เคยดูแก่เลย คันนี้เป็นสีขาวแบบอมมุกอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งสวยงามทุกอย่างเดิม ทุกอย่างเดิมๆ ไม่มีการชน ไม่มีการน้ำท่วมอะไรแน่นอนนะคะ อันนี้เรารับประกันเหมือนเดิมทุกอย่างอยู่แล้ว ขอบอกว่าที่พิเศษนะ คืออะไรรู้ไหม คือราคานั่นเอง ราคาตอนนี้นะคะ เราขายถูกสุดแล้ว 1,199,000 บาทเท่านั้น ลองเสิร์ชดูได้ที่อื่นขายเท่าไหร่ <laughs> โอเค เรามาต่อกันเรื่องรถดีกว่าอ่ะ ส่วนข้างหลังนะคะ นี่ไฟท้ายนะคะ เป็นตัว LED เหมือนกันทั้งชุดเลยค่ะ สวยมาก สปอร์ตเงางาม ส่วนตรงนี้เป็นตา Odyssey นะคะ ที่เขาเขียนชื่อรุ่นมาจะมีอะคริลิกครอบด้วยนี่ เฟี้ยวสุดๆเลย <laughs> โอเค อันนี้ก็พาดูสีรอบคันเรียบร้อยทีนี้ อยากให้ทุกคนนะ เข้ามาดูอย่าเพิ่งออกไปไหนเข้ามาดูภายในด้วยกัน โอเคปะเดี๋ยวเราพาดูภายในกัน ข้างในนะคะ ภายในจะเป็นลายไม้สีเทาเข้มแบบนี้เลยนะคะ บอกแล้วว่าสมกับความหรูหรามากๆนะคะ ประตูเป็นประตูไฟฟ้าทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะสตาร์ทให้ดูเลย นี่ ตรงนี้นะคะเป็นตัวเปิดประตู กดปุ๊บประตูสไลด์เลย นี่ นี่ อันนี้จะเป็นระบบประตูสไลด์นะคะ หรือถ้าจะเปิดประตูตรงนั้นก็คือ ดึงครั้งเดียวนะคะ ก็คือประตูมันก็จะปิดให้เลย สวยมากหรูหราสุดๆ ส่วนตรงนี้เป็น Econ Mode นะคะ เป็นโหมดประหยัดพลังงานคันนี้นะ ขอบอกว่าดีไซน์ ถูกออกแบบมาเครื่องยนต์ที่รักสิ่งแวดล้อมมาก ประหยัดมาก แรงม้าและที่สำคัญนะ เห็นแรงม้าเยอะ แรงม้า 180 นะคะ แต่ว่าช่วยลดโลกร้อนได้เยอะมากเลยคันนี้ แล้วดูนะคะ มีหน้าจอตรงนี้ ครบเลยทุกอย่าง มีระบบนำทางรับสาย Audio Bluetooth อะไรอย่างนี้นะคะ มีหมดเลยค่อนข้างครบมากๆ ตรงนี้พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ สามารถกดรับสายตรงนี้ได้เลย ปุ่มเปิดปิดลดเสียงอะไรมีหมดนะคะ คันนี้ <coughs> ทุกอย่างนะ เป็นระบบดิจิตอลหมดแล้วนะ เท่าที่ดูสวยงามมาก เป็นไงบ้างคะ นี่แล้วมาดูเบาะเป็นเบาะหนังสีดำเงาเลยนะคะ ค่อนข้างกว้างขวางนะคะ ผู้บริหารเขาก็ต้องนั่งกันอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ใช่ไหม พวกคุณดูนะคะว่ามันหรูหรากันขนาดไหน จะได้สาธิตให้ดูว่าคันนี้เป็นรถมินิแวนที่ราคาแบบโดนใจมาก ตอนนี้เราลดนะคะ ตอนแรกเราขายไม่ใช่ขายราคานี้นะ ถ้ามาทันมาวันนี้มาตอนนี้เลยลด 100,000 บาท เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างหลังนะคะ ว่าข้างหลังพื้นที่กว้างขวางยังไงดู ส่วนตัวด้านหลังนะคะ นี่ค่อนข้างกว้างขวางมาก คือมันเป็นรถ7ที่นั่งนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะใส่สัมภาระเยอะๆ นี่เราดึงแค่ดึงเชือกเท่านั้นเอง เบาะมันก็จะพับลงไปเลย นี่ แล้วเราก็อยากจะวางของอะไรได้หมดเลยนะคะ กว้างขวางและหรูหรามากๆเลยนะคะ ระบบข้างในภายในรถระบบปรับอากาศนะคะ มีแอร์8ตัวเป็นระบบ T-Zone นะคะ แยกแผงควบคุมแบบสัมผัสอะไรอย่างเงี้ย แอร์รอบทิศทางเลยนะคะ มีตรงกลางด้วยอีกหนึ่งนะคะ คันนี้นะ ขอบอกว่าป้ายแดงอ่ะเขาขายกันที่ราคา 2,750,000 บาท เจ้าของเดิมเนี่ยดูแลมาโคตรดี แถมราคาลดไปประมาณ โอ้โห ล้านกว่าเลยนะคะ เราขายอยู่ที่ 1,199,000 บาทเท่านั้น โอเค วันนี้นะคะ ใครอยากให้รีวิวอะไรอะไรอย่างเงี้ย ฝากไว้ได้เลยแล้วเดี๋ยวคันหน้าเราจะมาพารีวิวนะคะ โอเค เอาล่ะ เท่านี้เรามารีวิวกันเท่านี้แล้วกันเนาะคร่าวๆ ระบบคร่าวๆอะไรเงี้ย มาลองขับมาลองอะไรได้หมดเลย เรามีที่ให้ลองนะคะ โอเค วันนี้ฝากไว้เท่านี้เนาะ ยังอย่าลืมกด Subscribe ด้วยคันหน้าจะได้ไม่พลาดว่าเราจะมารีวิวอะไรกันอีก โอเค ขอบคุณมากค่ะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ